สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของอีกแล้วนะครับ ถุงขยะหรือเปล่าเนี่ยดำๆแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนถุงขยะว่ะ ดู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  มาจากประเทศจีนนะฮะอันนี้ ก็จะเป็น น่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับ ซึ่งสั่งไปแล้วคือ รุ่น SF หกหกหก นะฮะ Condenser Multiplayer Studio นะครับ แล้วก็ รอนานมาก เดี๋ยวมาแกะให้ดู จากประเทศจีนโดยตรงนะฮะ โอ้โหโอ้โหว้าว ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมวะเดี๋ยวอืม นี่เลย เอส เอฟ เนี่ยดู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  เอส เอฟ หกหกหก นะฮะ Condenser Microphone ว้าว เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย เปื้อนตรงเนี้ย for for อะไรวะเนี่ย <laughs> เอ็ม เอส เอ็น Sky and Sing Singing ร้องเพลง อ๋อ มันร้องเพลงได้ แกะดูเลยแล้วกัน ข้างหลังนะฮะ ก็จะมี มันจะเป็นคู่มือ สามจุดห้า สเตอริโอ งง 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 <laughs> โอเค เก็บไว้ก่อน นี่เรามาดูขาตั้ง ขาตั้งก็เป็นพลาสติก โอ้ดึงแล้วเป็นล็อกด้วย นี่ โอ้เท่ๆ อ่ะ ตัวไมค์ตัวนี้เป็นสีทอง อย่างสวย โอ้เล็กดี ถนัดมือ พอดีมือเลย <laughs> มาจับเสียงด้านไหนวะเนี่ย หรือสองด้านวะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมา ลองนะฮะ ลองไมค์กัน ชวบ นี่ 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 เก็บขยะลงก่อน นี่เลยไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันนะครับ จากเว็บไซต์ที่ผมสั่งซื้อนะครับ โอเค ผมก็สั่งซื้อจากเว็บนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อ่านไม่ออก <laughs> รู้แต่ว่า Express Express นะครับ ก็เป็น เอส เอฟ หกหกหก Multi Studio Sing Studio อืม Multimedia Sing Studio สามจุดห้า มิลลิเมตร Condenser อ่านออกแค่นี้แหละ ก็เป็นรูปไมค์ ไมค์ไมค์มีหลายสีด้วย ตัวนี้มีให้เลือกสีขาว สีดำ แล้วก็สีทองฮะ สีทองก็คือแบบของผมนี่เองนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สอง ดอลลาร์ เฮ้ย เจ็ด เจ็ดจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์นะครับ โอ้ ร้อนละ โอเค สั่งซื้อด้วยบัตรเครดิตจากประเทศจีน ระยะเวลารอก็เนี่ย สิบสองถึงยี่สิบสอง วันนะครับ อ่ะ เรามาแปลงดูนะครับว่าจะเป็นเงินไทยกี่บาทนะครับ เจ็ดจุดสี่เจ็ด เราก็แปลงครับ เจ็ดจุดสี่เจ็ด ครับผม อ๋อ สองร้อยหกสิบสาม บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาราคานี้ไปเปรียบกับ Lazada ดูนะครับ นี่ครับ Lazada ราคา สามร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งจากไอเนี่ยน่าจะถูกกว่า Lazada เกือบร้อยบาทนะครับ แต่ต้องรอนานนิดหน่อย ครึ่งเดือนนี่ครับ รอครึ่งเดือน ถ้าสั่งประเทศไทยก็น่าจะ สองสาม วันได้ แต่ก็ราคา สามร้อยห้าสิบห้า บาท ถูกสุด อันนี้ เอส เอฟ หกหกหก นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเสียงไมค์ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม